สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปที่เรียกว่าเป็นสิ่งที่ผมมา break through ที่สุดในชีวิตตลอด ยี่สิบแปด ปีในชีวิตที่ผ่านมา ต้องตัดสินใจก้าวใหญ่ในชีวิตที่แบบอีกจุดหนึ่งเลยนะครับ เช่นการเปลี่ยนงาน การตัดสินใจในการที่จะทำอะไรบางอย่างที่มันยากนะครับ แต่สำหรับผมนะ การตัดสินใจครั้งนี้เป็นการตัดสินใจที่ใหญ่ที่สุดในชีวิต แล้วมันอาจจะหมายถึงชีวิตของผมทั้งชีวิตไปเลยนะครับ การตัดสินใจของผมคือการที่ผมเลือกในการที่จะไปทำศัลยกรรมทั้งหน้าเลยนะครับ เหตุผลในการที่อยากจะไปทำเนี่ย ผมรักตัวเองในเรื่องของเวลาเรื่องแรก ผมจะเป็นคนที่ไม่ค่อยอยากจะเสียเวลากับอะไรที่มันรู้สึกว่ามันทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมันช้า ผมคิดว่าผมมีมุมมุมหนึ่งที่ผมไม่เคยได้ก้าวข้ามมันได้เลยครับ ผมก้าวข้ามในเรื่องของการทำงานหนัก ผมก้าวข้ามในเรื่องของการพัฒนาตัวเองเยอะ ผมก้าวข้ามขีดจำกัดในการทำงานได้แบบวันหนึ่งหลายสิบ หลายสิบชั่วโมงอะ โดยที่แบบมี energy ตลอดอะนะฮะ ผมรู้สึกว่าผมก้าวข้ามหลายอย่างได้ แต่ผมไม่เคยก้าวข้ามเรื่องหนึ่งเลย นั่นคือการที่อยากให้ตัวเองเป็นคนที่ดูดีขึ้นครับ เป็นคนที่เรียกว่าอยากจะเกิดมาครั้งหนึ่งอยากจะเป็นคนแบบเรียกว่ามีความมั่นใจอะ คือหลายคนอะอาจจะไม่ต้องทำศัลยกรรมแบบผมก็ได้ก็มีความมั่นใจได้ แต่ผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่มีความมั่นใจครับ ไม่มั่นใจในในไม่ใช่ว่าไม่มั่นใจในเรื่องของ skill ของตัวเองว่าจะไม่เก่งพอหรืออะไรนะครับ แต่ความมั่นใจในการที่จะมาถ่ายคอนเทนต์ถ่ายคลิปแบบนี้ พอรู้สึกว่า เอ้ย ทำไมมุมนี้หน้าเรามันดูอ้วนจัง เคยเป็นไหมครับ เอ่อ มุมนี้มันไม่ดูดีเลย มันนู่นนี่นั่นนะครับ แต่จริงๆแล้วผมคิดว่า ตอนแรกผมคิดว่าผมอาจจะเป็นแบบ เฮ้ย มันต้อง perfect เหมือนอะไรอย่างนั้นด้วยหรือเปล่า จริงๆไม่ใช่ครับ ผมกลับมาค้นพบจริงๆแล้วว่าผมไม่ มันไม่ได้เกี่ยวเลยว่ากับการที่ผมไม่กล้าถ่ายคลิปเพราะหน้าตาหรืออะไรไม่ใช่ครับ ผมมาค้นลึกจริงๆครับทุกคน มันคือการที่เราไม่ได้รักตัวเองในมุมนั้นเลย ผมเป็นคนไม่ทาครีมเลย ไม่ เพราะเป็นคนไม่ชอบอะไรเหนอะหนะ ไม่ ไม่ทาครีม ไม่ดูแลตัวเอง เมื่อก่อนนะครับผมไปทำงานออฟฟิศเนี่ย ผมขี่มอไซค์เนี่ย แขนเขินผมเนี่ยนะครับ ดำหมดเลยอะ ไม่เคยดูแลตัวเองเลยครับ เพราะสมองคิดอยู่อย่างเดียวคือฉันต้องการหาเงิน ฉันต้องไปทำงาน ฉันต้องไปนู่นนี่นั่น เรามีข้ออ้างทุกเรื่องกับตัวเอง จนวันหนึ่งครับ ผมได้ปักเป้าหมายในการที่ เฮ้ย ฉันอยากจะจบปัญหานี้นะ ผมอยากจะจบเรื่องเนี้ย งั้นเอาเงินเก็บน่าจะแทบทั้งชีวิตเลยครับ บินไปทำหน้าที่เกาหลี ด้วยการไปทำศัลยกรรมทั้งหน้า เพราะอยากที่ จะ break through ในเรื่องนี้ในความกลัวที่ลึกที่สุดนะครับ ตัดสินใจในการที่จะไปทำศัลยกรรมง่ายมากครับ คือผมไม่มี reference ด้วยซ้ำว่าผมอยากจะทำหน้าแบบไหนในตอนแรก ผมบอกแค่ว่าผมอยากได้ทรงประมาณนี้ครับ ก็ไม่รู้ด้วยว่าคือใคร ก็หารูปมาคนหนึ่งนะครับ เราอยากจะหน้าแบบเกาหลีเกาหลีใช่ไหม เราก็หาหน้าใครก็ไม่รู้อะนะครับ มาคนหนึ่งให้หมอดูอย่างเงี้ย บอกว่าเป็นไปได้ไหมครับอะไรเงี้ย วันที่ผมไปเนี่ยนะครับ ก็ไปปรึกษานู่นนี่นั่น แล้วก็ผมก็เริ่มทำจริงๆเนี่ย คือวันที่ ห้า กันยายนที่ผ่านมา ผมก็ถามว่ากลัวไหม ชีวิตนี้ไม่เคยทำศัลยกรรมอะไรเลย ก็เลยคิดว่าถ้าหลับไปเลยน่าจะดีกว่า แล้วตื่นมาก็เป็นอีกคนหนึ่งเลยนะครับ ผมรู้สึกแค่ว่าผมแค่อยากเป็นคนใหม่ในเวอร์ชั่นที่ skill เป็นคนเดิม เป็น เป็นว่าเป็นร่างใหม่ในคนเดิมแล้วกัน โอ้โห ไปอยู่ที่นู่นเนี่ยเป็นอาทิตย์เลยฮะ แล้วก็เรียกว่าตอนแรกเนี่ยก็บวมมาก หน้าเนี่ยเป็น โอ้โห ตุยเลยนะครับ ตอนที่ผมเลือกไปทำเนี่ยนะครับ หลายคนอาจจะคิดว่า เฮ้ย มันน่ากลัวหรืออะไรก็ตาม มันใช้เงินก็เยอะอยู่ครับ แต่ผมเลือกที่จะเอาทุ่มทั้งหมดไป เพราะผมเชื่อเรื่องนึงครับ วันนี้คุณไม่สามารถที่จะสอนใครได้เลย คุณไม่สามารถที่จะแนะนำใครได้เลย ในการใช้ชีวิต หรือว่าการที่คุณจะบอกว่า เฮ้ย คุณรักตัวเองสิ ผมคิดว่าเนี่ยคือการรักตัวเองสำหรับผมที่ผมอยากก้าวข้าม ถ้าเราให้ space ของคำว่ารักตัวเองใหญ่พอ หนึ่งครับ คุณจะไม่ปล่อยให้ตัวคุณลำบาก สอง คุณจะไม่ปล่อยให้ตัวคุณไม่เก่งหรือไม่พัฒนา ผมแค่เลือกในการปิดช่องว่างเล็กๆตรงนี้ครับ อย่างแรกนะ ถ้าวันนี้ถ้าไม่จำเป็นต้องทำหน้าหรือทำศัลยกรรม ดูเลยว่าผมต้องพัฒนาตัวเองเรื่องอะไรบ้าง เช่น skill skill ในการขาย skill ออนไลน์ ปัจจุบัน skill เอ ไอ skill การเงิน ผมพูดตามตรงครับ ไม่มีใครในโลกนี้จะเป็นแบบนั้นได้ตลอดชีวิต ถ้าเขาไม่ไขว่คว้า ทุกคนสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองได้ แค่คุณเป็นคนที่ขยันมากพอ มันเป็นก้าวเล็กๆที่ผมรู้สึกว่าผมได้ก้าวข้ามผ่าน ผ่านจุดจุดหนึ่ง ผ่านความตายในการแบบสลบไปไม่รู้จะฟื้นไหม ในการที่หลับไปทั้งหมด ผมน่าจะหลับไปตั้งแต่เที่ยง ตื่นอีกทีสามทุ่มอะทุกคน สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นเลยคือหลังจากที่ทำมาการเปลี่ยนแปลงหรือวิธีคิดของผมมันเปลี่ยนไปเยอะมาก ตั้งแต่ก่อนทำกับหลังทำนะครับ คือช่วงก่อนทำเนี่ย เราก็เป็นคนหนึ่งที่ก็ทำคอนเทนต์ทำช่องมาระดับหนึ่งนะครับ ทำในช่อง TikTok ด้วย ก็มีวิวเยอะนะครับ มีผู้ติดตามประมาณหนึ่ง แต่มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับหน้าตาจริงไหม คือมันก็เกี่ยวกับคำพูดเรา ความครีเอทีฟต่างๆ แต่สุดท้ายครับ ถ้าวันนี้เราอยากที่จะดึงดูดมุมมองใหม่ๆ สิ่งที่ผมอยากจะอธิบายแล้วก็ได้แชร์เรื่องนี้กับคนรอบตัวหรือว่ากับคนที่ดูคลิปนี้อยู่เนี่ย ผมแค่อยากจะบอกครับว่าคุณสามารถดีขึ้นได้นะ คุณไม่จำเป็นต้องไปทำเยอะแบบผมหรือว่าไปทำขนาดนี้ แต่คุณสามารถพัฒนาตัวเองดีขึ้นเรื่อยๆได้ครับ ลองส่องกระจกตัวเองดู ทุกๆวัน ฉันสามารถที่จะดีขึ้นกว่านี้ได้อย่างไรบ้าง ฉันสามารถที่จะเก่งขึ้นอย่างนี้ได้อย่างไรบ้าง มันไม่ใช่แค่เรื่องหน้าตา มันคือทุกอย่าง everything ชีวิตของคุณ ฉันจะเป็นดีกว่านี้ได้ไหม ฉันจะสวยหล่อมากกว่านี้ได้ไหม ฉันจะเป็นที่รักสำหรับทุกคนอย่างนี้ได้ไหม เห็นภาพไหมครับ ดังนั้นการที่คุณรักตัวเองนะครับ self love ของตัวเองมากๆเนี่ย คุณชีวิตคุณจะได้ไปไกลขึ้นเรื่อยๆ หลายคนครับที่ชีวิตอยู่ในลูปเดิมวนลูปซ้ำๆ ไม่ได้คิดถึงอนาคต ไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากเห็นนะครับ แต่แค่ว่าเขายังไม่มีมุมในด้านที่รักตัวเองมากพอ วันนี้ผมอยากจะเป็นตัวแทนของผู้ชายคนหนึ่งนะครับ ที่เรียกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องไกลตัวมากกับการทำศัลยกรรมหรืออะไรอย่างเงี้ย หรือการทำให้ตัวเองดูดี ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้เข้าที่นะครับ เพิ่งก็เพิ่งไปทำมาเมื่อน่าจะสองเดือนกว่าๆ แต่อยากจะบอกว่ามันไม่มีอะไรน่ากลัว เบื้องหลังที่ผมหลับไป มันไม่ต่างอะไรจากการที่คุณลงมือทำบางสิ่งที่มันโคตรยาก มันยาก เราไม่เคยทำ คุณไม่มีความมั่นใจ คุณแค่เลือกทำครับ คุณแค่เลือกที่จะเดินมันไปข้างหน้า คุณแค่เริ่มต้นจากการที่ ถ้าวันนี้คุณผ่านเรื่องนั้นไปได้ มันไม่มีอะไรที่จะหยุดคุณได้อีกแล้ว มันไม่มีเรื่องอะไรก็ตามที่จะทำให้คุณไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต อย่างน้อยๆ ผมบอกแบบนี้ ชีวิตคุณไปไกลกว่าเดิมแน่นอน อย่างเมื่อก่อนผมเป็นคนที่ไม่ชอบในการพูดหน้ากล้อง เพราะว่าเป็นคนไม่มีความมั่นใจ เพราะช่องผมก็เพิ่งเริ่มทำเนาะ แต่จะเห็นได้ว่าผมก็ทำมันไปเรื่อยๆครับ วันนี้พูดไม่ดี คลิปนี้พูดไม่ดี เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะดีขึ้น หาโอกาสเรื่อยๆครับ จับดีลอะไรได้ อะไรที่เป็นธุรกิจแม้วันนี้เราจะไม่ได้มีต้นทุนมาก แต่เรามีความรู้ที่ไม่ต้องใช้เงินได้ เราศึกษาจากอินเทอร์เน็ต YouTube ได้หมด มันอยู่ที่ว่าเราจะเอาไหม ถ้าวันนี้เราจะเอา เราจะอยากสำเร็จ เราจะ work กับมัน เราจะตั้งใจทำกับมัน อย่าไปกลัวครับ เพราะว่าโลกนี้นะครับ มีสิ่งที่เราต้องค้นพบ ต้องเจออีกเยอะมาก ผมเรียกว่าวันนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งคนที่ก้าวข้ามแล้วก็รัก รักตัวเองมากขึ้น เรียกว่าอยากจะเป็นจุดยืนในการให้ทุกคนได้รักตัวเอง ได้ ได้แคร์ตัวเองนะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ ไม่ ไม่เข้าใจจนกระทั่งวันนี้นะครับ เรียกว่าก็อยากให้ทุกคนนะครับได้ลองมองมุมนี้ในตัวเองมากขึ้น แล้วคุณก็จะค้นพบความสุขในชีวิตทุกวัน คุณจะอยากตื่นขึ้นมาพัฒนาตัวเอง คุณอยากจะตื่นขึ้นมาเรียนรู้เรื่องใหม่ๆอีกเยอะมากนะครับ ก็อยากให้คลิปนี้เป็นคลิปที่บันทึกไว้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าวันที่คุณรู้สึกว่าวันไหนที่คุณรักตัวเองน้อยลง ก็อยากให้เปิดคลิปนี้นะครับ ลองฟังในสิ่งที่ผมได้ ได้แชร์ความรู้สึกไปเนี่ย ให้ ให้เราฟังซ้ำๆ เพื่อเป็นไอเดียในการใช้ชีวิต หรือนะครับ ถ้ามีโอกาสก็อาจจะได้พูดคุยและแลกเปลี่ยนมุมมองความคิดกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ผม Bank to Story ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่รับฟังเรื่องราวของผม หวังว่าเรื่องราวของผมจะเป็นแรงบันดาลใจ และให้ทุกคนรักตัวเองมากขึ้นครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ ฝากคอมเมนต์ถ้าคุณได้รับสิ่งนี้แล้วคุณรู้สึกอย่างไร แล้วก็กดติดตาม Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในคอนเทนต์ต่อไปของผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ